Toyota Camry Hybrid Premium ปี 2019 TNGA Platform สีบรอนซ์เงินคันนี้ มีอายุกี่ปีแล้ววันนี้ 5 ปีนะครับ เลขไมล์ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ราคาหายไปนะฮะจากป้ายแดงเนี่ย 50%ใครหา Camry อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota Camry ครับ TNGA Platform เป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.5 Hybrid ปี 2019 นะฮะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับ ออกห้างป้ายแดง 1 ล้าน ตีซะ1,800,000 บาทนะครับ วันนี้ผ่านไปแล้ว 5 ปี เลขไมล์นะฮะท่านผู้ชม 90,000 กว่าโลนะครับเนี่ยผมมีประวัติ นะครับวันนี้ราคาเหลือ 919,000 บาท หายไปร่วม 50% นะครับ ประวัตินี่ฮะท่านผู้ชมในการ maintenance นะครับ อันนี้ผมปริ้นมานะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ทุกๆหมื่นโลเลยนะฮะ ถึงแม้รถคันนี้ จะหมด warranty ศูนย์แล้วนะฮะ เจ้าของเดิมก็ยังเข้าศูนย์อยู่ เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 เดือน 12 ธันวาคมปี 2024 นะครับ ที่เลขไมล์ 96,000 กิโลนะฮะ ตอนนี้เลขไมล์ก็ 90,000 กว่าโลนะครับ รถคันนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลรักษาง่ายเห็นไหมครับ รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใด ๆ เลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะฮะตัวนี้ LED เต็มระบบเลยนะครับ มีไฟ daytime มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกเป็น LED กระจังหน้านะฮะสีเทาเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ 2 ตำแหน่ง แล้วก็โลโก้ Toyota เนี่ยนะฮะสีอมฟ้าบ่งบอกว่าเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะหลังโลโก้นี้มีเรดาร์กะระยะนะฮะเตือนการชนด้านหน้าเตือนการออกนอกเลน เรียกง่ายๆว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ยมันดูใหม่อยู่เสมอนะฮะดูแลง่าย ผมชอบนะใครหาอยู่นะครับ3 วัน 4 วันอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องล้างเนี่ยนะฮะก็ยังดูใหม่ ไม่เหมือนพวกสีดำที่ฝุ่นเกาะง่ายและเห็นได้ชัดนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างนะครับ เริ่มจากห้องเครื่องเลยครับผม มาครับ โอเคท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะฮะนี่คือห้องเครื่องของ Camry คันนี้นะฮะดูสะอาดนะฮะเจ้าของรักษาดีนะครับ ขอผ้าหน่อยมาดูความเดิมของฝากระโปรงก่อนนะท่านผู้ชม นี่ผมจะเช็ดให้เห็นเลยนะครับสีบรอนซ์เงินดูง่ายนะ นี่ฮะตะเข็บ เอาเล็บจิกเห็นไหมครับ ไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะฮะซิลิโคนยาแนวตรงนี้ นะครับสันลอนการขึ้นรูปเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะ สติกเกอร์ต่างๆคำเตือนข้อควรระวังเห็นไหมครับ 5.1 2 3 4 5 อยู่ครบ พลาสติกนะฮะนี่สติกเกอร์ใสๆนะฮะรองรับการกระแทกอยู่ครบ นะครับสันลอนการขึ้นรูปลูกยางฉนวนกั้นความร้อนดูดิ หมุดทุกตัวยังอยู่เลยครับท่านผู้ชมครบ ไล่เลียงมานะฮะจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง น็อตไม่ขยับครับนะฮะ ไม่แกะไม่ถอดใดๆมาก่อนนะครับดูน็อตซอกตามไปเลย เห็นไหมฮะน็อตซอกน็อตแก้ม นะฮะเม็ดอาร์คไล่เลียงครบ นะครับไล่มาจนถึงซุ้มโช้คเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ S อันนี้ 8L นะ เม็ดอาร์คต่างๆเห็นไหมครับความสม่ำเสมอของสี ไล่เลียงมาจนถึงน็อตแก้มผมแง้มตรงนี้ให้ดูหน่อย นี่ น็อตไม่ขยับเห็นไหมฮะ ไล่มาจนถึงคานครับท่านผู้ชมมีฝาครอบพลาสติกอยู่รอผมสักครู่เดี๋ยวแกะให้ดูครับ มาครับเนี่ยผมแกะเลยนะฮะหมุดไม่กี่ตัวท่านผู้ชมจะได้เห็นคานด้านหน้าเลย นี่นะฮะรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนี่ย คานปีกนกนะฮะด้านซ้ายของตัวรถนะครับ เชื่อมต่อกับคานตัวหน้านี่นะฮะจะมีน็อตยึดอยู่1ตัวเห็นไหมครับท่านผู้ชมตัวบนเห็นไหมฮะเดิมๆไม่แกะไม่ถอดและไล่เรียงไปเลยนะฮะขออนุญาตเช็ดคานหน้าหน่อยฝุ่นเยอะมาก นี่นะฮะ เห็นกันไปเลยนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเนี่ยนะฮะล่องสันลอนเม็ดอาร์คเห็นไหมครับชัดๆเลยแล้วคานด้านหน้าดูความสม่ำเสมอของสีนะสันลอนดูหน้าคานมันจะเป็นสีดำด้านตรงกระเดื่องล็อกฝากระโปรงนะฮะเอกลักษณ์เลย นะครับชัดเจนมองจากตรงนี้ลงไปจะเห็นคานตัวล่างนะฮะที่เป็นเหล็ก ตัว C นะครับมีความโค้งรับอยู่กับกันชนด้านหน้า ต่อมาครับ แถบขวานี่นะ รอยต่อ นะ เช็ดให้เห็นเลยนะครับเห็นไหม เดิมสนิทครับแบบนี้ไม่ชนแน่นอน 1,000,000%นะครับไล่เรียงมาจนถึงน็อตแก้ม เห็นไหมฮะผมแง้มให้ดูอยู่กล้องโฟกัสให้เห็นนะชัดเจนจนถึงซุ้มโช้คเมื่อกี้ 8L ฝั่งนี้จะเป็น 8R เห็นไหมฮะ marking ต่างๆอยู่ครบจนถึงซอก นะฮะเม็ดอาร์คนี่น็อตแก้มนะครับฝั่ง R น็อตยึดฝากระโปรงนะครับเดิมๆท่านผู้ชม ไม่แกะไม่ถอดใดๆมาก่อนนะฮะ คันนี้โครงสร้างสวยนะครับเครื่องยนต์มาดูเครื่องยนต์ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับท่านผู้ชมบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า นะฮะเห็นไหมครับเดินนิ่งๆเรียบๆเลยไฮบริด นะครับประหยัด นะครับประหยัดไม่พอนะฮะอัตราเร่งดีด้วยนะครับและนี่คือน้ำมันเครื่องแกะให้ดูเลยขณะสตาร์ท น้ำมันเครื่องใสปิ๊งนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ รถสตาร์ทอยู่นะ ไม่มีแบบน้ำมันเยิ้มนะฮะฝาทรงฝาสูบไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นะฮะประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้สมบูรณ์ครับท่านผู้ชม ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนครับผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ของยางนะฮะตัวนี้เป็น 215/55 R17 เป็นขอบ 17 นะครับ ส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ 12 ปี 2021 แต่สภาพดอกยางเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าต้องเปลี่ยน นะครับสมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับดอกยางสึก นะครับ ยางเนี่ยมีความสำคัญนะฮะในการใช้งานเนี่ย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเราเนี่ยนะครับโอ้โห ฝนตกถนนลื่นเนี่ยถ้ายางไม่ดีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้นะครับยางเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์ไฮบริด กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มือเปิด เป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless คิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียม สวยงามเส้นสายในการเดินด้านข้างต้องบอกว่า ดูหรูหรานะดูหรูหรา นะครับดูหรูหราโฉบเฉี่ยวสวยนะครับในโฉมที่ NGA แพลตฟอร์ม ผมใช้อยู่ มาครับ เปิดประตูบานแรกดูโครงสร้างนะครับเริ่มจากประตูก่อนเนี่ยซิลิโคนท่านผู้ชม เอาเล็บจิกได้เลยเนี่ยนะฮะ ไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปความสม่ำเสมอของสีด้วยนะ ไล่เรียงลงมาตรงนี้จะมีเม็ดอาร์คอยู่ไล่เรียงมาจนถึงชายล่างเหมือนกันครับซิลิโคน สันลอนการขึ้นรูปนะฮะความสม่ำเสมอของสีค่อยๆดูนะครับ แผ่นไปตรงซอกนะฮะจะเห็นน็อตแก้มด้านบนเลยเห็นไหมครับ ไล่เรียงมาจะเห็นบานพับสลักบานประตูต่างๆนะครับเดิม แผ่นไปตรงแป้นวางเท้าหน่อย นะครับแผ่นไปตรงนี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นเนี่ยซับในภายในเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นก้านพวงมาลัยต่างๆนะครับก้านคันเร่งก้านเบรกนะครับซับในพรมพื้นไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำไม่เป็นสนิมรับประกันครับ ต่อมานะฮะท่านผู้ชมก็แกะดูลูกยางนี่ นะครับดูเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คหรือว่าจุด spot นะครับแบบนี้เดิมเนี่ยลูกยางก็จะมีนี่ เห็นไหมครับพวก marking ต่างๆอยู่นะครับความสม่ำเสมอของสีด้วยนะ ดูด้านบนเสร็จแล้วอย่าลืมดูชายล่าง นะ รถบางทีอาจโดนด้านล่างก็ได้นะครับดูให้ครบเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนนะครับอาร์คเดิม นี่กรประตูนะฮะท่านผู้ชมน็อตยึดบานพับ เห็นไหมครับตัวล่างตัวบนชัดเจนไม่ขยับ นะครับเสาบีสวย บานแรกผ่าน บานที่2นะครับดูเหมือนเดิม นี่ นะฮะ ตรงนี้มีล็อกเด็กอยู่นะนี่มีล็อกเด็กอยู่นะประตูบานหลังนะครับซิลิโคนยาแนวนะไม่นิ่มไปไม่แข็งไปนะครับเม็ดอาร์คความสม่ำเสมอของสี นะครับซอก เห็นไหมครับ ซอกเดิม เม็ดอาร์คแกะลูกยางด้านบนนะครับชัดเจนนะครับ ดูชายล่างจุดจ่ายตังอยู่ตรงนี้นะคัมรี่อ่ะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม จุดเว้าสีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสีเทาเนี่ยเห็นป่ะ เป็นตอนคีบชิ้นงานนะฮะรถคัมรี่จะมีทุกคัน นะครับมีทุกคันนะครับย้ำเลยนะฮะประตูหลังขวาและซ้ายจุดเดียวกันด้วยตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับ ต่อมาสะโพก บางๆ ใช้วิธีเคาะแบบการดูรถสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เขามีค่าไอ้เครื่องวัดสีใช่ไหม สมัยก่อนไม่มีนี่ ปอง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 แบบนี้เนี่ยบางๆไล่เรียงมาด้านท้ายครับท่านผู้ชม ไฟเบรกไฟท้ายสวยงามนะฮะสัญลักษณ์ Toyota Camry กล้องมองหลังอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย4จุด ปลายท่อนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับอยู่ด้านซ้าย โอเคมีไฟทับทิมชายล่างด้วย ต่อมาเปิดดูโครงสร้าง ฝาท้ายนะครับ นี่ เอาเล็บจิกได้เลยนะฮะซิลิโคนเดิมดูให้ครบทั้งวงเลยนะทั้งเส้นเลยนะเนี่ยทั้งชายล่างตรงนี้ก็เอาเล็บจิกได้เนี่ยดูนะ นี่ เห็นไหมครับ ชัดเจน แง้มดูตรงนี้นิดนึงก็ได้ท่านผู้ชมนะฮะดูน็อตยึดฝาท้ายเห็นไหมครับต้องไม่แกะไม่ถอด ต่อมาก็รางน้ำเนี่ย รางน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่มนูนอยู่ตรง center ตรงกลางเลยนะฮะทุกคันต้องมีเห็นไหมครับ ชัดเจนต่อมามาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถครับกว้างนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย TNGA Platform เนี่ยเขาเอาแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนะฮะลูกใหญ่เนี่ย เข้าไปซ่อนไว้นะฮะใต้เบาะนั่งแถวที่2แล้วนะฮะเลยเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังเยอะ ในโฉมก่อนเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ไฮบริด มาดูโครงสร้าง อุปกรณ์ครบครับ คู่มือไม่ใช่คู่มือแม่แรงนี่เห็นไหมไม่ลงดินเลย เห็นไหมครับไม่เคยลงดิน นะครับ โอเคอุปกรณ์ขันล้อต่างๆอยู่ครบ นะครับนี่แกะให้ดูเลยนะยางอะไหล่ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมล้อแม็ก ดูภายในเลยนะฮะดูยาแนวต่างๆนะครับท้ายสวยไม่มีชนแน่นอนนะครับรับประกัน นะครับ มายิว เก็บ มาเอาออกมาดูแล้วก็ใส่คืนให้เหมือนเดิม นะครับ นี่ นะครับให้ลงล็อกตรงนี้ก็เก็บลงไป ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะไม่มีไฟฟ้านะคัมรี่นี่กล้องมองหลังอยู่ตรงกลางเลย center มาครับด้านซ้ายของตัวรถ ดูเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ลูกยางเดิม ซิลิโคนเดิม กระดูกงู เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คชัดเจน มาจุดจ่ายตังแถบซ้ายเหมือนกันนะ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ จุดเว้าสีอยู่นี่เห็นไหม ชัดเจนนะครับคัมรี่มีทุกคัน แบบนี้ผ่าน บานสุดท้าย เนียนครับรถบอดี้สวยเนี่ยดูง่ายนะฮะท่านผู้ชม เหมือนกันหมดนะครับ ชัดเจนแผ่นไปที่ซอกหน่อย ซอกเดิม นะครับเนียนๆเลย เนี่ยไอเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยท่านผู้ชม เห็นไหม กระดูกงู ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คคมๆอยู่ครบ ชายล่างดูด้านบนแล้วอย่าลืมดูชายล่างนะดูให้ครบอย่ามักง่ายนะครับดูรถเนี่ย ให้ครบทั้ง4บานเงินอยู่ในกระเป๋าเราก่อนจะควักจะจ่ายออกไป ดูให้มั่นใจให้แน่ใจครับของมูลค่าแพงเป็นแสนแสนบางทีเก็บเงินมาทั้งชีวิตในการออกรถครั้งหนึ่ง นะต่อมาเสาบี ด้านนี้นะฮะจะมีแผ่นเพจอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ บอกเลขเครื่องเลขถังหมดเลยนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็วันปีผลิตเนี่ย August เห็นไหม AUG August 19 Made in Thailand หมุดเดิมน็อตเดิมมอก.ครบ บอดี้เกรด A ครับคันนี้น็อตไม่ขยับเลยดูหลังคาหน่อยสลูป บางๆผ่านครับ นี่คือ Toyota Camry นะฮะ 2.5 HV Premium Hybrid ปี 2019 นะครับสีบรอนซ์เงิน ตัวท็อปสุดเลยนะฮะบอดี้รอบคันผมดูแล้วนะฮะเนี่ยรถเกรด A แบบนี้ครับ ไม่ชนหนักไม่ชนเบาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าเอารถไปตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้พาช่างมาดูที่เต็นท์ได้โทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหน้าเล่มทะเบียนเอาไปเช็คประวัติก่อนไม่มีปัญหามาถึงเต็นท์เนี่ยก็สามารถที่จะทดลองขับบนถนนจริงได้ นะครับโดยไม่ต้องจองนะครับผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาชัดเจนไม่กังวลในสิ่งที่พูดไปเลยแม้แต่น้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้คือการรับประกันครับ มาดูภายในกันท่านผู้ชม โอ้ภายในตกแต่งด้วยสีดำ นะครับผมจะเริ่มจากแผงข้างก่อนบุหนังได้สีส้ม นะครับตรงนี้สีดำ piano black กระจกไฟฟ้านะขึ้นลงอัตโนมัติ และตรงนี้เป็นคาดโครเมียม ม่านข้างมีมาให้นะ เห็นไหมครับ สะอาดหมดจดลำโพงทางขึ้นก็ยังไม่แกะพลาสติกเลย นะครับต่อมาเบาะนั่งแถวที่2โอเคสภาพดีครับหนังตึงเปี้ยเลยนะฮะ ชัดเจนเดี๋ยวไปลองนั่งดูหน่อย โอเค กว้างครับนี่คือ Camry นะฮะ legroom headroom เหลือๆเลย นะครับแอร์แถวที่2มีนะครับช่องเสียบ USB มี นะครับและนี่ไฮไลท์นะครับของเราเจ้าตัวท็อป ที่เท้าแขนนะครับมีสวิตช์ control ต่างๆเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้า เนี่ยเบาะตัวนี้เนี่ยเห็นไหม พนักพิงปรับไฟฟ้าเห็นไหมครับ เอนได้นะครับปรับอุณหภูมิได้ นะครับปรับม่านไฟฟ้าได้ปรับเครื่องเสียงได้ นะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำนะครับเสาซีมีแอร์แบ็ก นะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับหลังคามีไฟเป็น LED นะครับสวยงามหมดจด สภาพดีเลยครับท่านผู้ชมด้านหลัง step ต่อไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ตำแหน่งผู้ขับขี่ครับท่านผู้ชม แผงข้างบุหนังกระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงอัตโนมัติ central lock ล็อกกระจกกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ memory seat ของเบาะไฟฟ้า2ตำแหน่งจดจำนะครับทางขึ้นนะฮะสภาพดีเห็นไหมครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีด้านหลังด้วยดูปีกเบาะท่านผู้ชม ได้สีส้มปีกเบาะไม่ทรุด นะครับดูแลดีนะฮะตัวนี้มี SRS Airbag ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค Airbag ที่เข่าก็มีนะเนี่ย นะ SRS Airbag เห็นไหมครับ Airbag ที่หัวเข่ามี โอเคลองมานั่งดูนะครับ นี่ที่เปิดฝากระโปรงหน้า นะครับเก๊ะใส่ของ เปิดถังน้ำมันเปิดฝาท้ายปุ่มการลื่นไถลไฟออโต้นะครับ โอเคไล่เรียงขึ้นไปก็เป็นช่องแอร์เรือนไมล์ นะครับเรือนไมล์ก็ด้านซ้ายเนี่ยนะฮะจะเป็นพวก พลังงานไฮบริดนะฮะ ตรงกลางเป็นค่าต่างๆของตัวรถนะฮะเตือนการชนด้านหน้าเตือนการออกนอกเลนเตือนจุดอับสายตานะฮะเตือนขณะถอยจอดมีให้ครบเลขไมล์ตอนนี้ 97,000 รถปี 19 ตีซะ5ปีนะท่านผู้ชม ปี 10,000 กว่าโล ไม่เยอะนะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากๆเพราะไฮบริดส่วนใหญ่เนี่ย Camry เจอเนี่ยไมล์แสน up ทั้งนั้นเลย นะครับคันนี้ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับตัวเลขความเร็ว มีให้ถึง240กิโลเมตรนะฮะต่อชั่วโมงทำไม่ถึงแล้วครับ นะฮะเมืองไทยทำไม่ได้หรอกนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะท่านผู้ชมดู หนังเดิม เห็นไหมครับ หนังเดิม multifunction นะฮะ มี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้นะฮะ เนี่ยโหมดการขับขี่ ไม่ใช่โหมดไอ อุปกรณ์ความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ cruise control อยู่ตรงนี้ นะครับ ก้านไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ด้านขวา นะครับ ก้านปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะนี่ เห็นไหมครับ เป็นไฟฟ้านะฮะ ตรงนี้เป็น Engine Start Stop โอเค เดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางต่อกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม เริ่มจากหลังคานะฮะสลูปเห็นไหมครับ มีม่าน ใช้ได้จริงนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ ไฟส่องสว่างปุ่มสวิตช์สลูปนะครับ ที่บังแดดเปิดมามีกระจกสองหน้านะฮะ พร้อมกับไฟส่องสว่าง นะครับ เสา A มีแอร์แบ็กนะครับ ถุงลมนิรภัย สติกเกอร์นะ K Motor นะ เจ้าของเดิมใช้ บริการจาก K Motor อยู่นะครับ กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าว รอยสะเก็ดหินไม่มีครับ นี่มีลำโพง JBL ด้วยนะฮะท่านผู้ชมเสียงดี ตัวนี้มี Head Up Display ด้วยนะฮะ ตัวท็อปเนี่ยนะครับ เราสามารถมอง ที่กระจกได้เลยนะฮะ มีตัวเลขแสดงผลโชว์ขึ้นมา จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะครับ คอนโซลสีดำ ช่องแอร์2ช่อง ไฟฉุกเฉิน ถัดมาเป็นหน้าจอนะฮะ แสดงผลเป็น Navigator ได้ เป็นกล้องมองหลังได้ นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ ตรงนี้มี Ambient Light นะครับ Airbag ช่องแอร์ เก๊ะใส่ของนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ แอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกช่องเสียบ power outlet USB นะฮะ แล้วก็ wireless charger ชาร์จมือถือแบบไร้สาย นะครับ แล้วนี่ที่ใส่ขวดน้ำเกียร์อัตโนมัติ หัวเกียร์หุ้มหนัง นะครับ โหมดการขับขี่มีให้เลือกนะฮะท่านผู้ชม Eco Normal Sport EV Mode Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า สิ่งที่ผมชอบคือนี่ฟังก์ชันนี้ แอร์เย็นๆที่ลมที่เบาะขึ้นมานะครับ ผมชอบนะครับ เดินทางไกลๆเนี่ยนะฮะเย็นก้นดี นะครับ ที่เท้าแขนเปิดมาเป็นเก๊ะใส่ของ นะครับ และนี่ดูความใหม่นะฮะท่านผู้ชมพรมพื้นเบาะคู่หน้า นะครับ โดยรวมเนี้ยบเลย นะครับ นี่คือรถที่สภาพดีทั้งภายนอกภายในอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ perfect นะครับ ประวัติดีด้วยนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับ ทดลองช่วงล่าง ทดลองอัตราเร่งกันก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมอยู่บนถนนจริงกับเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium แล้วนะครับ ปี 2019 เงียบครับ นิ่ง นิ่ม นะครับ นี่คือ Camry เลย นะครับ คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ ห้องโดยสารก็เก็บเสียงได้ดีนะ ในรอบความเร็วต่ำๆ ทัศนวิสัยในการมองก็ กว้างนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวามองได้ชัดเจน พวงมาลัยจับได้ เต็มไม้เต็มมือ นะครับ ทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉง แป้นไอ วางเท้าซ้ายนะครับแป้นคันเร่งแป้นเบรกก็ สัมพันธ์กัน นะครับวางได้สบายเท้า เบาะนุ่ม มี Head Up Display ทำงาน โอเคมีสลูปด้วยรับแสงนะครับ แต่คงไม่ได้เปิดดูดิท่านผู้ชม ผมมองไม่เห็นก้อนเมฆเลยนะฮะวันนี้ต้องบอกว่า PM 2.5 ปกคลุมหนาแน่น นะครับหนาแน่นจริงๆดูดิ อย่างกับอยู่ในเมืองหมอกเลยนะ โอเควันนี้ ลองช่วงล่างนะครับก็ แหลกพวงมาลัยนะฮะยอยพวงมาลัยแน่นนะครับไม่มีกุกกักกุกกัก นะครับ ตัวนี้ชอบมีปัญหา ช่วงล่างนิ่มนะครับไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมนะครับขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารนะครับช่วงล่าง firm เลยว่าแน่น อัตราเร่งดีอยู่แล้วนะฮะตัวนี้200กว่าม้านะครับ top speed ก็ทันใจนะฮะหลังติดเบาะได้เลยเครื่อง 2.5 ลิตร ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ย 17-18 กิโลลิตร ทำได้สบายเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ฝีเท้าของแต่ละคนถ้าเป็นคนที่แบบ เอะอะแซงเอะอะแซงก็ตัวเลขนี้ก็อาจจะทำไม่ถึงก็อาจจะได้สัก 14 15 นะครับแต่ขึ้นชื่อว่า Camry Hybrid ประหยัดครับ โอเคศูนย์เสริญดีตรงนะครับ ผมไม่ได้ทำความเร็วนะฮะมีดราม่าเรื่องความเร็วอยู่ นะครับก็เอาแบบสบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งยางตัวนี้เห็นไหมมันโล้น นะครับตอนที่ผมรีวิวอยู่ก็ ไม่ทำความเร็วดีกว่า นะครับเอาความปลอดภัยก็รีวิวแบบ ให้รับรู้ได้ว่าดีนะครับ วันนี้ 919,000 บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับนี่คือรถยนต์มือสองดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดง นะครับไหนจะโดนภาษีมูลค่าเพิ่มอีกนะครับ ถ้าจะซื้อกันให้คุ้มค่าก็ดาวสูงสูงเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปี นะครับใครหาอยู่ก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรง นะครับทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้ว นะครับมีประกันหลังการขายให้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ นะครับต่างจังหวัดมีสถาบันการเงินให้เลือกหลายแบงค์นะครับไทยพาณิชย์เกียรตินาคินธนชาติกรุงศรีทิสโก้โอริโคอีออน ICBC CIMB มีให้หมดครับ เราเป็น A dealer นะครับวิสารออโต้คาร์กาญจนาภิเษกก็ลูกค้าของเราเนี่ยถ้าเครดิตดีก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของดอกเบี้ยที่ถูกนะฮะก็ชนได้หมด นะครับใครสนใจอยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผม confirm เลยว่า เยี่ยมครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Toyota Camry ตัวท็อปสุดนะฮะ Hybrid Premium ที่สภาพดี บอดี้รอบคันผมดูแล้วภายในดูแล้วทดลองขับก็ทดลองแล้วนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะฮะคุณได้รถเกรด A ไปเลยนะครับใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 091-5577695 เบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอรถที่มันเจ๋งๆแบบนี้ครับ